เครื่องดื่มชูกำลังภัยเงียบทำลายสุขภาพอุ้ยอากาศร้อนอย่างเงี้ยหลายคนก็พยายามหาเครื่องดื่ม และเครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยมันทำลายสุขภาพยังไง พี่ปามีคำตอบค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังเป็นสิ่งหนึ่งที่คนส่วนใหญ่นิยมดื่ม โดยเฉพาะคนวัยทำงานอุ้ยแต่รู้ไหมคะว่ามันมีอันตรายกว่าที่คิดค่ะ เรียกว่าทำลายสุขภาพเราโดยไม่รู้ตัวทำไมเหรอ เพราะเครื่องดื่มชูกำลังอ่ะมันมีส่วนผสมของคาเฟอีนสังเคราะห์สูง น้ำตาลสูงสารอาหารก็ต่ำค่ะ มันส่งผลทำลายต่อสุขภาพเช่น 1. เสี่ยงเป็นเบาหวาน 2. เครียดและวิตกกังวลได้ง่าย 3. อารมณ์แปรปรวนง่ายเลย 4. หน้ามืดใจสั่นวิงเวียนศีรษะ 5. บีบรัดบริเวณหน้าอก 6. นอนไม่หลับกระวนกระวาย 7. กระเพาะปัสสาวะอักเสบ และที่สำคัญ 8 เสี่ยงต่อภาวะหัวใจวาย คิดดูนะคะ แล้วหยุดก่อนที่จะดื่มค่ะ เชื่อพี่ปลานะคะ